<laughs> มันอะไรบอกบอกป้าเขาด้วยสิวันฮาโลวีนครับตะโกนเชิญตัวหนึ่งสองค่ะคุณสัญญาจันทร์พระราชเชิญให้ตัวหนึ่งสองค่ะยังไม่หมดหรอกมัมยังมีอีก ให้คนยังไม่ได้อ่ะลูกเอาไปแจกแจกแคนดี้ โอ้ยเป็นสาวสวยไม่ได้เลยเรานี่นะหมดหรือยังหมดหรือยังฮาราทคุชชอนโคชิบุเชียงมัง